สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับ พบกับการดูดวงความรักทั้ง 7 วัน ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครอง คนคบ คนคุยที่ชัดเจน ส่วนคนโสดเหมือนเดิมหมอจัดมาให้ท้ายคลิปนะคะ ท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันจันทร์ ในเดือนพฤษภาคมนี้นั่นก็คือ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ เป็นไพ่ของการเริ่มต้น สิ่งดีๆ สิ่งสวยงาม อันเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะ เมื่อ The Sun มาสถิตแล้วหนำซ้ำ ไพ่ข้างล่างเนี้ยยังมีหนึ่งเหรียญมีเด็กถือไม้เท้า อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในครอบครัวคุณก็ได้นะคะ ตั้งครรภ์แต่งงาน มั่นหมายขึ้นบ้านใหม่อะไรเหล่านี้ได้ทั้งหมด เพราะเป็นไพ่ของการเริ่มต้น สำหรับชีวิต ไพ่ตรงกลางนี้เป็นไพ่สองถ้วยนั่นแสดงว่ามีการทำข้อตกลงสัญญาเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นแล้วล่ะ อย่างที่บอกข้างต้น แต่ เมื่อมี The Sun พระอาทิตย์อันเจิดจรัสกับมี The Moon พระจันทร์หม่นหมองเศร้า อยู่ในใบสุดท้าย ของความรู้สึกของ คนวันจันทร์ เหมือนคุณกำลังมีความกังวล กับสิ่งต่างๆ เรื่องราวดีๆก็เกิดขึ้นแล้ว การทำคำมั่นสัญญาใดๆก็มีแล้ว แต่กับอดที่จะวิตกกังวลไม่ได้ แต่กับอดที่จะคิด ในทางที่ลบไม่ได้ แล้วไพ่ตัวนี้ The Moon ตัวนี้มันแทนอดีต ที่ผ่านมาแสดงว่าอดีตน่ะ คงมีอะไร เยอะอะ ผ่านเรื่องราวเลวร้าย ผ่านประสบการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้มีความวิตกว่า ไอ้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นเนี้ย มันจะอยู่กับเราถาวรแค่ไหน มันจะหายวับไปหรือเปล่า มันจะมั่นคงใช่ไหมคือคิดไปเรื่อยอะค่ะ ตอนนี้ทั้ง เรื่องดีและเรื่องไม่ดีคิดอยู่ในหัวเลยนะคะมันเป็นความกังวลมากกว่า มาดูฝั่งคนรักคู่ครองบ้าง ขึ้น9ถ้วย อัศวินถือถ้วยแล้วก็สี่ไม้เท้า คู่นี้เป็นจุดเริ่มต้นของ การใช้ชีวิตจริงๆเลยนะคะไม่ว่าจะ แต่งงานมั่นหมายหรืออะไรก็ตามเพราะฝั่งคู่รักเขาก็มีความรู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน เขามีความสุขดีกับสิ่งที่เป็นอยู่นะตอนนี้เขามีความสบายใจดี เขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่รัก สิ่งที่ปรารถนามันเป็นไปดั่งที่ใจเขาปรารถนา มีทั้งความรักมีทั้งเพื่อนคู่คิดมิตรคู่กาย และกำลังจะเริ่มก่อสร้างความมั่นคง ให้กับชีวิต มาดูไพ่ปัจจุบันอย่างที่บอก มี1เหรียญเด็กถือไม้เท้า ควีนถือเหรียญแล้วก็ Wheel of Fortune ในเดือนนี้ เป็นเดือนที่ดี ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ หากใครที่เคยงอนกันมีปัญหาใดๆต่อกัน ช่วงนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่จะมีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์อะไรที่ไม่เข้าใจกันจะมีการเริ่มต้นพูดคุยเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะแชร์ลิงทุกอย่างเพื่อปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะมีการ เริ่มต้น เพียงแต่ว่าขอให้ลงมือทำ เพราะเมื่อมีหนึ่งเหรียญเป็นตัวเปิดทางเนี่ยถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณไม่ปฏิบัติการ การสำเร็จมันจะเนิ่นนานไม่ใช่ไม่เกิดนะมันจะเนิ่นนาน เพราะคุณสตาร์ทตัวเองออกช้าเกินไป และท่านใดที่ไม่เคยมีปัญหา บาดหมางใดๆกันแต่เป็นการเริ่มครอบครัวเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆไม่ว่าจะมั่นหมายแต่งงาน มีบุตรบริวาร ใดๆ ที่เพิ่มขึ้นมาก็ตาม จะซื้อบ้านซื้อรถอะไรเหล่านี้ ทุกสิ่งล้วนเข้ามาในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเพราะไพ่มงคลเกิดขึ้นคุณจะซื้อบ้านซื้อรถหรือจะเริ่มต้นทำอะไร สิ่งนั้นจะนำมาซึ่ง ความมั่นคงในอนาคตควีนถือเหรียญน่ะราชินีแห่งเศรษฐีการเงิน สีไม้เท้า Wheel of Fortune ด้วยแล้วยังมี The Sun อีกต่างหาก มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาไม่ทราบว่าสองคนนี้ กำลังคู่รัก ชาววันจันทร์เนี่ยกำลังจะมีโชคมีลาภร่วมกันอะไรหรือเปล่านะเพราะไพ่คนถูกลอตเตอรี่ไพ่คนโชคดีแล้วมี Wheel of Fortune มาช้อนอีกต่างหาก ถ้าคุณ ไม่เสี่ยงโชค บอกไว้เลย เดือนนี้เป็นเดือนที่ อบอุ่นใจที่สุดของคนวันจันทร์ ไม่ว่า จะไปขอคืนดีเขาไม่ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรลุยแล้วก็จริงใจกับมัน ปลดความหวาดระแวงอะไรบางอย่างออกไปซะ ความนอยความคิดมากจินตนาการมโนไปทั่วน่ะ พักก่อน อีกตัวหนึ่งที่จะต้องเตือนก็คือให้ระวังเรื่องสุขภาพตัวเองไว้บ้างของ เจ้าชะตานะคะ เมื่อมีเดอะมูนเกิดขึ้นนอยแหละ มันจะพานถึงขั้นจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ <laughs> เดี๋ยวมันจะ ปวดประสาทซะเปล่าๆนะ ดูสุขภาพตัวเองสักนิดนึง มาดูคนโสดบ้างไพ่ดีมันอ่านแป๊บเดียวแล้วค่ะ มันไม่มีความทุกข์ร้อนอะไร สั้น มาดูความรักของคนโสดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มี3เหรียญ มี2เหรียญ มี2ถ้วย อ้าว2ถ้วยขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้ว มีแต่ทัมเพลัน มี10ดาบ ไพ่ชี้แนะ มี3ถ้วย มี2ไม้เท้า มี1เหรียญมาซ้ำนะคะ อ้าวมาครบแล้วไพ่สำหรับคนโสด วันจันทร์ในเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันจันทร์คือ3เหรียญ ไพ่3เหรียญแสดงว่าคนวันจันทร์คนโสดเนี่ยน่าจะมีคนพูดคนคุย ในสต็อกพอสมควรอาจจะมีน้อยๆกันหนึ่งละอะแต่ถ้าขึ้น3เหรียญอย่างนี้คงไม่หนึ่งหรอก น่ากำลังอยู่ในช่วงของการพูดการคุยอะ เลือกหรือซื้อหาอยู่ และในตำแหน่งความรักใหม่ที่มีเข้ามาเนี่ยเป็น2เหรียญ มีคนเข้ามานะคนคนนี้อาจจะเป็นคนขี้เล่น ถ้าไม่เป็นคนขี้เล่นก็สถานะทางการเงินหรืออะไรต่างๆอาจจะไม่เทียบเท่าเรา ยังไม่มีความมั่นคงทางด้านอารมณ์สักเท่าไหร่นัก เพราะดูจากเหรียญที่เขากวัดแกว่งไปมา เหมือนเขาเข้ามาแบบ อาจจะไม่ได้เข้ามาจีบเราจริงๆ จริงจังอาจจะแค่ลองพูดคุยกันดู ลองเรียนรู้กันดู ในระหว่างเส้นทางความรักการเรียนรู้ของคนทั้งคู่เนี่ยมีรักๆเลิกๆมีการปรับเปลี่ยนนะคะสองถ้วยนี้แลกเปลี่ยนสิ่งที่ดีๆให้กันอยู่แล้วมันเป็นไพ่สัญลักษณ์ของความรักที่ดีแต่เมื่อมันมาจากคนที่ เป็นสองถ้วย ไอ้สองเหรียญนั่นแสดงว่าเขามีความไม่นิ่งคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย ไม่นิ่งด้วย อาจจะ เป็นคนขี้เล่นหรือเป็นคนกำลังบริหารเสน่ห์หรือเขากำลังเลือกอะไรบางอย่างอยู่คุณอยู่ในช้อยของเขาหรือไม่ ในความมั่นคงทางด้านจิตใจ คนวันจันทร์มั่นคงกว่านะ สามารถตัดสินใจเลือกได้เลยว่า จะชี้ใครแล้วถ้าหากมีใครเข้ามาตอนนี้จริงๆเนี่ยคุณชี้คนคนนั้นแล้วแต่คนที่เข้ามาเนี่ยเขายังไม่มั่นคงเท่าคุณ เขาอยู่ในช่วงของการที่ กำลังจะตัดสินใจเลือกใดๆอยู่มันทำให้สายสัมพันธ์น่ะ มีการปรับเปลี่ยนมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันการสื่อสาร ซึ่งกันและกัน ที่หาความลงตัวยังไม่ได้ เพราะแต่แทมเพลนเทน้ำถ่ายไปถ่ายมามันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ต้องปรับกันอยู่เรื่อยๆต้องจูนกันอยู่เรื่อยๆ จน ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าล้าเบื่อ เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วย ความไม่ได้ดั่งใจ มีเรื่องที่ไม่ เปิดเผยบางเรื่องมีเรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจบางเรื่อง เพราะ10ดาบปักหลังในไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่จะแทนเรื่องการทรยศหักหลังนะหมอพยายามที่จะเลี่ยง ว่ามีเรื่องที่ไม่น่าไว้วางใจบางอย่างทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย3 วันดี4 วันไม่ดี ดีไม่ดีจะจบ ในที่สุดนะ ในที่สุดก็ต่างคนต่างไป เพราะความ ไม่จริงใจของใครบางคนความไม่นิ่งของคนบางคนที่พลอบแผลบพลอบแผลบอยู่เรื่อย ไพ่ชี้แนะแนะนำบอกว่าถ้าหากคิดจะคบกับคนคนนี้จริงๆในอนาคตถ้าหากรู้สึกว่าเราชอบบางอย่างจากเขาเราให้ใจกับเขาไป ไพ่บอกว่าให้ทบทวนนะคะ ให้เจรจาพูดคุยกัน ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมันเป็นความรัก ที่ไม่เป็นความรักเผื่อเลือกไม่ว่าฝ่ายไหนจะเลือกใครก็ตาม อย่าเล่นเกม เราสามคนช่วยกันรัก มีอะไรควรพูดคุยสื่อสารกัน แล้วแสดงความจริงใจออกมา อย่ากัก มันยังพอที่จะ เดินทางไปได้ แต่ระหว่างเส้นทางจงรู้ไว้เลยว่าคุณต้องปรับกันอีกเยอะ แล้วมีเรื่องให้เจ็บช้ำระกำซวงอีกมากแต่ถ้าคุณข้ามพ้นตรงนี้มาได้ โอกาสที่มันจะพัฒนาไปเป็นความรู้สึกที่ดีก็มีอยู่ แต่ถ้า เจ้าชะตารู้สึกว่าไม่ไหว จะไม่อยากฝืนอันนั้นก็แล้วแต่คุณจะจัดการกับชีวิตเลยดูดวงดูเป็นไกด์ไลน์ค่ะไม่ใช่บอกดวงเป็นแบบนี้ฉันต้องเป็นอย่างนั้นมนุษย์ไม่ใช่หุ่นไม่ใช่ตุ๊กตา อีกนิดนึงนะหมอขอเสริม อย่าผูกติดกับคำว่าเนื้อคู่ เพราะไพ่สองถ้วยเนี่ย ขึ้นทั้งฝั่งคนมีคู่และฝั่งคนโสด ไพ่ใบนี้ถ้ามาใบเดี่ยวๆเลย เราจะเรียกว่า รักแท้ ไพ่เนื้อคู่ เนื้อคู่แล้วไงอะถ้ามีการไพ่ตัวนี้แทนการทรยศหักหลัง การไม่จริงใจ ไพ่ตัวเนี้ยแทนคนที่ ไม่นิ่ง ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง หลุกหลิกลอกแลก แล้วมันคุ้มไหม กับที่มีไพ่เนื้อคู่ขึ้นมา หมอกำลังจะบอกคุณว่า ในเรื่องความรัก อย่ามอง และขังจิตวิญญาณตัวเองไว้ภายใต้คำว่าเนื้อคู่ ความรักต้องใช้รัก แลกรัก ใช้ความจริงใจ ซื่อสัตย์ แลกความจริงใจและซื่อสัตย์ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งที่ทำหน้าที่จริงใจทำหน้าที่ซื่อสัตย์แต่อีกคนอิสระทำอะไรก็ได้ เมื่อคิดจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต สิ่งหนึ่ง ที่คุณจะต้องตั้งคำถามให้กับตัวเอง 1. อยู่กับคนคนนี้ สุขกาย สุขใจ และเรารักเขาไหม 2. อยู่กับคนคนนี้ ทุกกาย ทุกใจ และเรารักเขาไหม ให้เอาสองข้อนี้มาชั่ง เพราะนี่มันคือความรัก ไม่ใช่ ธาตุ อารมณ์ ที่เรารักฝ่ายเดียวแต่อีกคนหนึ่ง กลับมีให้เราไม่เท่ากับที่เราให้ไป บางคนนะคะ ที่หมอเห็น ถูกซ้อม กระดูกซี่โครงหักไหปลาร้าหัก แต่ก็ยัง อยู่เพราะว่าเขาเป็นเนื้อคู่หนู มันถึงเวลาปฏิวัติแล้วไหมคะ มันถึงเวลาที่เราต้องตื่นรู้กันแล้วไหมคะ อย่าขังชีวิต เอาไว้กับคำว่าเนื้อคู่แต่เพียงอย่างเดียวโดยขาดหลักการของความเป็นจริงของมนุษย์ มนุษย์เราเมื่อมีความรักต้องการอะไร เอาสิ่งนั้นเป็นธงตั้งไว้ ถ้ามันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ถ้อยทีถ้อยอาศัยกระทบกระทั่งกันบ้างแต่เป็นการกระทบกระทั่งที่ให้อภัยกันได้ อย่างนั้นค่อยเรียกว่าเนื้อคู่ นะคะ ยังขอฝากเอาไปคิดนิดนึงฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID LINE ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะและที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้า ด้วยก็ดีนะคะหมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง ช่วงนี้มีโรคระบาดของ โควิด -19 เข้ามา ยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเผชิญกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เพราะมันกระทบไปหมดทั้งเศรษฐกิจทั้งสุขภาพ ทั้งความสัมพันธ์ โควิด -19 ทำให้คู่รักเลิกกัน หลายคู่แล้วนะคะ ทำให้เศรษฐกิจในครัวเรือนพัง หมอเป็นกำลังใจให้ เราจะก้าวข้ามมันไปด้วยกัน แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วย อย่าปล่อยปละละเลย อย่าประมาท เราเป็นเองเราคงไม่เสียใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเป็นแล้วเรานำมันไปสู่คนในครอบครัว ให้พลอยเป็นตามเราไปด้วย เราจะทุกข์ซ้อนทุกข์ เพราะทุกคนรักครอบครัวตัวเอง มันอดไม่ได้หรอกที่จะมานั่งโทษตัวเอง มันอดไม่ได้หรอกที่จะนั่งคิด ดังนั้นพยายามทำให้มันดีที่สุด เมื่อไหร่ที่มันเกิดอะไรที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราจะได้ไม่รู้สึกผิด ขอบคุณและสวัสดีค่ะ